สวัสดีครับทุกคนและนี่เราก็อยู่ที่อำเภอแก่งคอย ชุมทางแก่งคอย และวันนี้เราจะเดินทางมาท่องเที่ยว ย้อนรอยวัยเด็กของผมที่ผมเคยอยู่ที่นี่กันครับ และแน่นอนครับ ทริปนี้ผมก็มากับเจ้า Yamaha XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี จะมันจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลย และเราก็มาถึงวัดแก่งคอย สถานที่ที่เรียกว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานมากๆ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยครับ และก็มีอนุสาวรีย์สงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับ เพื่อรำลึกถึงผู้ที่จากไปในช่วงนั้นครับ มาถึงวัดเข้าวัดเข้าวาทั้งทีเราก็ต้องมาไหว้พระทำบุญกันหน่อยนะครับ ภายในวัดก็ยังมีพระนอนองค์ใหญ่ให้เราได้เข้ามาสักการะด้วยครับ ตลาดเก่าแก่งคอยหรือโซนเมืองเก่านะครับ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างแล้วก็บ้านเรือนทรงโบราณให้เราได้เห็นกันอยู่นะครับ และสองข้างทางเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนตลาดเก่าไปด้วยครับ มาตลาดเก่าทั้งทีไม่แวะไม่ได้ครับ ร้านนี้ร้านเด็ดคนขายรุ่นเก่ากับราคาโคตรเด็ดไม้ละห้าบาท ลูกชิ้นทอดครับ กับมื้อเที่ยงของผม และแล้วเราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายในวัยเด็กของผมนั่นคือตลาดลาว โอ้โห ที่นี่ต้องบอกเลย ผมเดินประจำมากๆเลยครับ เพราะว่าแม่ใช้มาซื้อผัก ต้องบอกเลยนะครับว่าตลาดนี้เป็นตลาดยอดฮิตมากๆนะครับ ของขายมีทุกอย่างตั้งแต่ขนมไทยขนมแปลกๆนะครับผม กุ้งหอยปูปลาผักสดผักดองไอติมโบราณกาแฟโบราณทำเมื่อวานแต่บอกโบราณไว้ก่อนครับ
จัดไปครับ
และนี่ก็เป็นการขี่รถเที่ยวแก่งคอยย้อนรอยวัยเด็กของผมกับ Yamaha XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ไปแล้วนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่